ทำงานครับพี่น้อง ทำงานวนไปครับ ชีวิตคนเฮาก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง คือนกอะครับ ตื่นมาก็บินออกจากรังยามเช้ามาคนก็คือกันแหละครับพี่น้อง ต้องทำมาหากินครับต้องหาเงินหาคำครับเพื่อครอบครัวครับพี่น้องครับ ทุกคนครับพี่น้อง บ่แม่นว่าจะบังหรือผู้อื่นคือกันครับ ดิ้นรนกันไปครับพี่น้อง จนกว่าชีวิตเราจะบ่มี ก็คือนกเลยครับพี่น้องครับ คือนกครับเย็นมาก็ขับห้าง เราดึกๆก็ขับบ้านแบบนี้แหละครับพี่น้อง เพื่อครอบครัว เพื่อคนที่รอเราอยู่ข้างหลังครับพี่น้องครับ สู้เว้ย หาเงินครับ ก็เลยต้องทำงาน มารับลูกค้าคือเก่าครับพี่น้อง บ่รู้เสร็จตอนไหนอีกมื้อนี้เลยพี่น้องเลย นี่เลยครับต้องทำงานแบบนี้เลยครับ หาเงินก่อนครับ หาเงินซื้อบัตรซื้อปี้ครับพี่น้อง เออ วันที่สามเด้อพี่น้องอย่าลืมครับ อย่าลืมเจอกันซื้อบัตรเด้อพี่น้องหนึ่งร้อยสิบเก้าคะแนนนะครับ อี พี ห้าเด้อพี่น้อง นำทีมโดยหลาลำละครนักร้องรับเชิญคือหยกพี่คุณทองบ่าวพามีและค่ะ แสงดาววี่ครับ อีกอีกคนหนึ่งชื่อหยังจำบ่ค่อยได้ครับผู้ชายครับ ประมาณบนไปเด้อพี่น้อง มิลาสวยสวยพี่น้องครับ บางนี่ลมพัด เข้าช่องนี้พี่น้องเย็นเย็นยามมีลม นู่นครับพี่น้องทะเล พี่น้องเห็นบ่ สุดยอดของวิลล่าครับ มันจะเป็นชั้นชั้นชั้นครับ วิลล่านี่มันมีอยู่สามชั้นครับ ชั้นหนึ่งมันมีสระว่ายน้ำอยู่สระหนึ่ง ชั้นหนึ่งจะมีสระว่ายน้ำอยู่สระหนึ่งครับ ทุกชั้นจะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ครับ มันมีเงินเนาะเอ็ดอย่างไรหมดแล้วพี่น้องครับ ป๊าดผู้สาว ผู้สาวมีลูกเลยครับนะย่างอยู่นะ <laughs> มันจะเป็นภูครับพี่น้องภูสูงสูงขึ้นมาครับ ขึ้นมาครับ อยู่จากอ่างจากบ้านมาก็บ่ไกลกับกิโลกว่าๆเองพี่น้อง พี่น้องเบิ่งทางขึ้นดิเว้ย ทางขึ้นทางลงของเขาครับ รถตู้คู่ใจครับพี่น้อง ถึงไหนก็ถึงกันเลยพี่น้องเลย นี่แหละครับพี่น้อง วิลล่าครับพี่น้อง นาคาฮิลครับ เอาแค่นี้เขาเรื่องพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ครับลูกค้ากำลังจะมาพอดีครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ